เฮ้ยเขาไม่มีปืนนี่หว่าพี่ใช่ปะ
เราเนี่ยมีไหม
สวยพี่
เอ้ยมันยิงเจ็ดตัวอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
กูว่าเข้าใจแล้ว
ว้า
โอ้โห
วว้าวลากู
แดงเถือกนะเมื่อกี้แดงเถือกนะ
ผมไม่ทัน
หัวก็ยิงอยู่
เฮ้ย
โอ้ยแล้วปืนเป็นไรอะน้องไม่ล็อกตัวเลยอะ น้องเอ้ยปืน
น้องรักน้องรักใจเย็นน้องรักใจเย็นมันโดดมาแน่ตรงนั้นอ่ะ
ไปจ้าลากู
เฮ้ย
อุ้ยสวย
มันชุบอีกแล้ว จำจำ
อุ้ยปาดเลยพี่ปาดเลยปาดเลย
นี่ไงเจอกูจังหวะนี้
กดค้างกดค้างกดค้าง
จังหวะนี้จังหวะนี้
กดค้าง
มาดิ
มึงรู้จัก
อุ้ย
รู้จักเอ้ยเอา
มาดิ
ไอ้มาดิ
มาดิ
อันนี้
มาดิ โอ้มาดิ มาดิ
เออเออเออโกโก้
เออ
ยิงหัวโกอันนี้ความจริงพี่
อ้าวกดละกดละมาเขากดละเอาจริงเลย
อันนี้ อันนี้ความจริงพี่อันนี้
มาเขากดละ
เชิงตึงเชิง
มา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 
แต่
ตึง
แต่ผมไม่ค่อยแต่
เอ้ยตังตังไม่มาอีกแกเอ้ยแต่แต่ของไม่จำกัดตังไม่มาแต่ของไม่จำกัด
แต่ แต่แต่แต่ผมก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะพี่อาร์มก็คือ
ยิงหัวเขายิงหัว
ก็คือฝั่งนู้นก็คือยังไงก็แพ้พวกเราอยู่ดีว่า พวกเราก็คือตัวจริงหมด
มาดิ
ก็
แต่ฝั่งนั้นมีตัวจริงแค่เพียงหนึ่งเดียว
ก็ นั่นก็คือโคนัน
ก็คือ ไอ ยู
อ๋อโอเคพี่
เฮ้ยมันใช้บอลได้ไงวะ
ล้มหนึ่งมาดิ
โง่หลาย
อุ้ย จัดหน่อยจัดหน่อยอีโจโจ หัวโจ เอาหน่อยเอาหน่อยขอหัวขอหัวเฮ้ยเขาชุบกันว่ะเขาชุบกันว่ะชุบเฉยอะไรวะน่ะ
เออชุบเฉย งงนะงงนะ
ชุบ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 มาชุบผมจัดจัดสวย
เฮ้ยสองหัว
ชุบเฉยเลย
โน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 ปาปิก้า
เต้นหนอเต้นทำไมอ่ะ เฮ้ยโดนหัวโดนหัวเอ้ยเขาซื้อหมวกว่ะซื้อหมวกให้วอกันด้วย น็อกโอ้โหตัวพังนะ
อยู่ข้างบนเอ้ยข้างล่าง
นี่นี่นี่
ขอสักตัวเถอะ
ได้ดิพี่
เออ
สวย
เย
ทีหลังเรายิงเราเรา
้ได้เฉยได้เฉย
เราทีหลังเรายิงเรานี่พี่เราชุบเลยถ้าเราล้มอ่ะเขาชุบ
อ่า
ได้เลย
เบื่อว่ะ
เฉยเลย
ได้ได้
ไม่ไม่มันมันเบื่อมันเบื่อจริงกูต้องมาเล่นกับไก่ต๊อกย่ำต๊อกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อุ๊ย <chuckles>
<laughs> คนดูเสิร์ฟนะ
จบกัน พระเจ้า
คนดูเสิร์ฟนะ
จบกันด้วยพระเจ้ากู
คือไม่ไม่ไอ้กูพูดจริงคือฝั่งเราอ่ะมันคือตำนานยุคใหม่ New Generation อ่ะรู้จักเปล่า
New Generation <chuckles>
<laughs>
ถูก
<chuckles>
ไม่ไม่พี่ถ้าเรายิงเจ็ดศูนย์จะเกินไปป่าวะพี่
คือกูไม่ เออจัดเลยจัดเลยแล้วจัดเลยคือ
จะหักหน้าพี่ปื้มเกินป่ะเนี่ย
ก็
<laughs>
เอาง่ายๆนะ
พี่โจโจ้รันวงการนะก็
โอ้โห
ดูเอาสกงสกอร์อะไรเงี้ยพี่
K2J Animal
<laughs>
โจโจ้เนี่ยคือกูบอกเลย ตัวตึงทั้งนั้นแต่ไอโจไอโจไอโจมันขายลูกชิ้นบ่อยเกิน <laughs> ไอโจไอโจขายลูกชิ้น
มาดิเจอกันที่หน้าวัดมาดิ
เออ
อุ้ย
มาชุบเลยมาชุบได้โอ้โหไม่เขาซ้ำอ่ะเขาเขาเขายืนรออะไรก็ไม่รู้อ่ะกูงงไอ้เหี้ยกูดูว่าแบบป้าขายตลาด ไอ้หม้อขอขอทิศดิขอแบบดูดิดูดูเขายืนดิไอ้หม้อ
ล้มหนึ่งมาดิ
ไหนวะ
ซ้ำดิซ้ำดิโก้มันชุบได้
มาดิ
โอ้ดูดิเออ
อุ้ย โอ้โห
อายุแน่เลยกูบอกเลยคนนี้ นั่นไง
ใช่
ใช่
นั่น
กูว่าแล้วอายุ
แต่เหลือคนเดียว สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม
เอาเข้าเข้าทีละคนไหมเข้า
ใช่คิว
ไม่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 
ทีละคนไหม
ลุมเลยเราต้องชนะไอ้โจ้
เอาเลยพี่เอาเลย
ไอ้โจเอาชุบโจไอ้โจ
เรามัน เขาชุบแน่นั่นน่ะ
นาน
ไอ้โจ้โอ้โหไอ้ไอ้โอ้อยู่บางปะกง
สวย สามหมดพี่พี่อีกตัวหนึ่งล้มอยู่อีกตัวหนึ่งล้มอยู่อีกตัวหนึ่งล้มอยู่ชุบแล้วนะพี่
โจโจโจจ่ายให้โจโจจ่าย ไม่รู้อ่ะอัดตัวไปแล้วอ่ะก็เขาชุบ
สวย
สวยสวย
มาทำไมอ่ะ
<laughs>
โจโจโจ
เขาเขาชุบอีกวะน่ะ
เขาชุบอีกชุบอีกพี่ จังหวะนี้ K2J เจาะไอวอล
เฮ้ยปีนออก
กระโดดขึ้นไปบนหัว เฮ้ยล่วง
อุ้ย พี่โก้
เฮ้ยไอโก้ไอโก้ไอ
เกิน
เฮ้ยจะชุบโอ้โห
ไอโก้กูบอกเลยไอโก้เนี่ยแหละโปรจริง
จะชุบจะชุบ
เขาชุบเขาชุบไป
ชุบปะวะ
เขาชุบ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 
เย้ได้เล่นอีกจ้า
ไม่รู้แล้วกูชุบแล้วมาดิมาดิลากู
ลากูลากู
โจวันยาโจ
ดีว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสามวิ
จังหวะนี้ไอ้โก้มกระโดดขึ้นไหม
สอง หนึ่ง
เปิดออกปุ๊บกระโดดผ่าน
เฮ้ย
เปิดเลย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 
อุ้ย ตัน
เฮ้ย
เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเกิน
เฮ้ย กูบอกเลยคนเนี้ยแหละ
ซ้ำพี่โก้ซ้ำซ้ำ
ซ้ำซ้ำเออนี่ไงอายุคน
มาดิก็ไม่รู้อ่ะ
ปึ๊บ
ยิงล้มเอาล้มเอาอ่ะ
แล้วกูเจอตัวจริงแล้วอายุแตกอายุแตกตัวจริงแตกตัวจริงแตก
ไปดูพี่ดู มาพี่โจรันวงการ
โจโจ้ลูกชิ้นทอง
เป๊ะ
โจโจ้ลูกชิ้นทอง
เป้ง
โจโจ้ลูกชิ้นทอง
ไปพี่โก้ต่อเป้ง
โจโจ้ลูกชิ้นทอง จังหวะนี้โจโจ้ลูกชิ้นทอง
<chuckles>
ตึม
เป้ง
มา
อุ้ย
เอ้ย
ดิ <laughs> พี่ฟุกผมดูอยากทรงน่าจะเจ็ดศูนย์นะพี่ฟุก
นี่เป็นไง กูเบื่อจริงๆกูไม่ต้องมาเล่นกับเด็ก
เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ฟุกไม่ต้องออกโดมพี่ไม่พี่ไม่ต้องออกเลย
น้อย เออจริงนะคือกูไม่อยากเอาจริงไง
ไม่ไม่ไม่คือแบบทีมเราแบบยังไม่ได้ชุบอะไรกันเลยนะ
เฮ้ยกูขอไอวอลลูกหนึ่งดิกูไม่มีไอ
เพิ่งชุบนะ อ่า
วอล
บอ
อ่า
โจรัน
บอบอ
มีมีมี
วงการ
บอ
มีนะ
ตึงตึงตึง
ตึงว่ะตึงว่ะ
เกาะผมจะแตกหมดแล้วว่ะผมไปขโมยใครมาไม่รู้เนี่ย
คือ คือแบบกูเบื่อจริงนะกูมาเล่นกับพวกเด็กน้อยอะมีอายุคนเร็วคนเดียวนี่แหละที่แบบ
<laughs>
อายุคน
ตึงอะ
มันอยู่คนเร็ว
เอออายุคนเดียวนี่แหละตึงอะแต่แบบพวกนั้นมันลูกกระจอก กูไม่อยากจะเอ่ยถึงว่ะเนี่ย เป็นร่างแยกแต่เล่นไม่เหมือนตัวจริง
อุ้ยปืนรูด
อ๋อ
โอ้ปืนลูดเฉยเลยโอ้
อ่าได้ของช่ำเลยของช่ำเลยเกมหน้า
มาดิ
อันนี้ขนาดกูแบบว่ายังไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งบ่อยนะทำไมกูกูกูดูดูดูแบบดูตึงกว่าพวกนั้นวะ
อุ๊ย
ดูดิอัดตัวกูไปแล้วครึ่งหลอดอะกูงงไว้อะตัว กูโดนลุมหมาเจ็ดแม่เฮ้ย
โอ้โหดูลากโอ้โหลากเป็นป้ายรถเมล์เลย
<laughs> มันยืนรอน้องรัก
นั่นแหละพี่
อุ๊ยโดนหลัง ได้ปืนรูดก็ได้
จัดให้
เดี๋ยวจัดให้
โอ้โหดูดิดูปืนดิเกินไปนะเกินไปนะ
เดี๋ยวจัดให้เลย <chuckles>
จัดให้เลยจัดให้เลยเกมหน้า
<chuckles>
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ที่มีเว็บหาเงินเข้า wallet ง่ายๆนะครับมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บสองสามสี่เกมนั่นเองนะครับผมสมัครยังไงง่ายๆเลยครับกดที่สมัครสมาชิกเลยครับผมกดแล้วทำยังไงต่อเราก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานเราเลยนะครับผมรหัสผ่านใส่ที่เราจำได้นะครับอีเมลให้ใส่อีเมลจริงของเรานะครับผมส่วนเบอร์โทรศัพท์นั้นให้ใส่เบอร์ wallet ของเรานะครับเบอร์ที่เราใช้เลยนะครับผมให้ใส่เลขระบุยืนยันตรงนี้นะครับผมส่วนรู้จักเว็บนี้มาจากไหนให้เลือกมาจาก YouTube เลยนะครับผมแล้วก็กดยืนยันสมัครได้เลยพอเราสมัครสมาชิกสำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินง่ายๆนะครับผมให้เรากดมาที่เติมเงินเลยครับผมแล้วเราเลือกนะครับ True Wallet นะครับอ่าต่อไปนะครับทำยังไงให้เราโอนไปที่เบอร์ wallet เบอร์นี้นะครับแล้วเราเลือกชนิดที่จะเติมเป็นถุงเงินนะครับแล้วเราเลือกโปรโมชั่นแบบไม่รับโปรโมชั่นนะครับหลังจากเราได้เลขอ้างอิงแล้วนะครับผมเราก็กดเติมเงินไปเลยเติมเงินเรียบร้อยแล้วครับรอดูแป๊บนึงนะครับผมแล้วกดมาที่หน้าหลักเลยเอ้าเงินเข้าแล้วนะครับผมเงินเข้าไวมากเลยนะครับสำหรับเล่นเกมนะครับผมนี่นะครับก็กดเริ่มเกมเลยนะครับผมอ่าแล้วก็วันนี้ที่จะมาแนะนำเกมปามีดนะครับผมเลือกเงินเดิมพันสัก น้อยๆก่อนยี่สิบบาทก่อนละกันแล้วก็กดเล่นเลยนะครับเอาปิดเสียงก่อนในเกมนะครับจะมีมีดให้ห้าเล่มนะครับถ้าเราปาโดนแอปเปิลสีแดงนะครับจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีเหลืองเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์คืออะไรเปอร์เซ็นต์ก็คือหลอดข้างบนนะครับผมเนี่ยครับถ้าเราครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับโบนัสแตกนะครับเราจะได้เงินนะครับนี่นะครับแล้วเราก็จะตายยังไงพี่ผมกลัวตายอะพี่เราจะตายก็ต่อเมื่อเราปามีดโดนอันเดียวกันนะครับโดนปามีดโดนกันเองอะไรเงี้ยเนี่ยครับเอ้ยไอ้จริงเนี่ยพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับเอ้าเล่นง่ายขนาดนี้เลยเหรอเอ้ยอย่างนี้ก็หาเงินสบายเลยเดี๋ยวครับเนี่ยครับโคตรชิลอะคนดูดูดิมันเป็นเกมแห่งปีจริงๆครับแบบเล่นแล้วได้เงินจริงๆอะครับแล้วคือเกมอะครับคนดูมันเล่นง่ายมากเลยนะครับแบบใครที่เล่นเก่งๆนี่แบบคือรวยเลยนะครับเนี่ยเอ้าตายเลยต่อไปนะครับส่วนวิธีการถอนเงินก็ง่ายๆเลยนะครับให้เรากดคำว่าถอนเงินครับผมเราก็ระบุจำนวนเงินไปครับไปยังเบอร์ wallet ของเรานะครับผมเรากดทำรายการเลยที่ทำเรื่องถอนเงินสำเร็จนะครับดูนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับผมเงินเข้าแล้วนะครับจากตอนแรกที่พี่อยู่สี่สิบสามสตางค์นะครับตอนนี้พี่มีห้าร้อยสี่สิบสามสตางค์แล้วนะครับคนดูเราไปชมคลิปต่อได้เลยครับ
การจุกระดับเทพเจ้า
เขายิงไม่โดนเขายิงไม่โดนเขายิงไม่โดนเลย
ไม่โดนไม่โดนพี่
ร่วง
เฮ้ยขอไล่ต่อยจะหยามเกินไปละ
มัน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 
อุ้ย
ตายวงวิ่งวิ่งตายวงดีกว่าพี่บุ๊กวิ่งตายวงพยายามวิ่งตายวง
มันหยามกันไป เอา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 กูค้างเอาติด
เอาเอาติด ติด ติด
เอากูติดไอ
โอ้โห
เอา
เขารุมต่อย
เอากูติด
โอ้ทำศพ
โอ้โห
โอ้โห
โจะพึมพอดีอ่ะพี่บุ๊กโจะพึมพอดี
โอ้เด็กน้อยแม่งลุมต่อยกู
โอ้ตังค์ไม่มีเลยพี่
เออ
เออตังค์ไม่มีเลย
ทำไงวะน่ะ
ตังไม่มีตังไม่มี
ไอโวไม่มีด้วย
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
อ่อนให้เด็กน้อยไป เมื่อกี้กูนึกว่าสนามเด็กเล่นนะฮะ
<laughs>
เมื่อกี้ถ้ากูไม่ติดนะมันติดได้ไงวะกูงง
เออติดได้ไงวะนะพี่
ถ้ากูรอบเลยปุ๊บกูหันมายิงด้วยเก็บสามด้วยกูงง
จริง ใช่คือนัดเดียวหัวสาม
ถูก
ใช่ <laughs> ตัดเดียวมาสับ
ไอบอลไม่มีด้วย
ไม่อยากจะเล่นนะกับไอ้พวกนั้นอ่ะดูนี่ไงระยะไกลอ่ะโอ้ชุบอีกเป็นไงอ่ะ
ถามพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ซื้อของได้ก่อนเดี๋ยวรันวงการเลย
เป็นไงล่ะระยะไกลอะครับโทษทีนะโทษทีนะ โทษทีนะขนาดไม่ได้เล่นนานยังฝีมือเท่านี้อะถ้าถ้าเล่นนานจะขนาดไหนวะโอ้ไม่อยากจะพูดถึงว่ะ
โจเอ้ยไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยพี่เอ้ย
ไม่เป็นไรพี่
มาแล้วมาแล้ว
ได้ได้จ้า
ไม่เป็นไรพี่
มาแล้ว
ล้มหนึ่ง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 
สวยซ้ำเลยมันต้องซ้ำมันต้อง
ตามเลย
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ซ้ำมันชุบ
โอ้โหโดนว่ะ
เฮ้ย
เล่นปืนรูดว่ะ
พี่อาร์มพี่อาร์มช่วยผมที
พันยาก่อนพันยาก่อน ตรงไหนอะบอ
โดนอะไรเกยิง
โอ้โห
โอ้โหคมชิบหายเลย
เฮ้ยไอวอไอวอตั้งหน่อยหน่อยเออ
โอ้โหไม่มีของเลยอ่ะ
ตัวยาพี่
อยาก สู้ยากจัดเลยไม่มีของเลย
เฮ้ย
หลวง <coughs>
โอ้โห
โอ้รูดอะไรวะรูดตั้งแต่ตัวจะหลดตีนกูเนี่ย
โอ
โอ้โ
้
โอ
ห้
อะไรเล่น
ตังค์
อะไร
ปืน
ไม่มี
อ่ะ
อะไร
เลย
โอ้ดูปืนนี่ดูปืนนี่
อ่ะ โอ้
<chuckles>
เกินไปเปล่า
มันจะมีได้ซื้อได้ปะเนี่ยพี่
เออมาซื้อได้
ซื้อได้ซื้อได้แล้ว
ซื้อได้
มา
มา
ละมาดิ
มามามา
มาดิ
ได้เลย
มึงคิดว่าฝั่งเนี้ยมันเล่นไม่เป็นกันเหรอวะ
อืม
ของชำมาละ
มาดิ รู้จักแอนิมอลแดงเถือกเปล่า
<chuckles>
<laughs> รู้จัก
ไม่ไม่ไม่คือที่เราพลาดเนี่ยเราโดนแต่ปืนพี่ดูปืนเราดิดูเราโดนปืนลูดนะที่เราเสียสองวินอ่ะ
โจโจ้ลูกชิ้น เออแล้วเล่นดีเซิร์ตมันเล่น เอ วี ไฟ
เออ
ใช่ใช่ใช่
กระโดดออกมาลากโอ้โหลากยันปากซอยอ่ะ
โจโจ้ลูกชิ้นหมา
<laughs>
<laughs>
แม่งวันนี้แม่งมีคนไปด่าผมเฉยลูกชิ้นเนื้อหมามันคิดได้ไงวะอยากรู้วะ
มาจังหวะเนี้ยกูเอาจริงด้วย ถ้าไม่ชนะเรียกกูหมาได้เลย เอาจริงกูพูดจริง
เฮ้ยตกตก
เฮ้ยบักบักบัก โก้กูบัก ไอ้บอลชมพูใครอะ
เอ้ยดีเซิร์ตชุบชุบกูชุบกูโอ้
ล้มหนึ่ง
ไอ้ไอ้บอลใครไอ้บอล
วัยรุ่นนี่
มาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เกิน
ไอ้โจ้ไปตายไหมไอ้โจ้ไอ้โจ้
สวย
ชุบชุบชุบ
แตก
อุ๊ยอุ๊ยสวยสวยพี่โจ้ ว้าว
โดนปิดไอ้บอลโดนบักไอ้บอล
กูอุตส่าห์มีตังค์ซื้อ เอ็ม พี ไฟว์
ลากู เขาเจาะพี่โจ้พี่โจ้เป็นหน่อย
เฮ้ยโดนหัวไปหนึ่งพี่อาร์ม
ไอโก้ไอโก้มึงจัดดิโก้
โดนหัวไปหนึ่งโอ้โหโดนตัว
โอ้โฮ
มึงเข้าไปนัวนี่นัว
โอ้โฮ ผมไม่ทัน
โดนหัวไปหนึ่งอยู่
เฮ้ย
โอ้ยแล้วปืนเป็นไรอะน้องไม่ล็อกตัวเลยอะ
<laughs>
น้องเอ้ยปืน
น้องรักน้องรักใจเย็นน้องรักใจเย็นมันโดดมาแน่ตรงนั้นอ่ะ
<chuckles>
ไปจ้าลากู
เฮ้ย
อุ๊ยสวย
มันชุบอีกแล้ว
ทุบเก่งชิบหายเลย
วงการชุบ วงการชุบ
กระโดดจ้ำจ้ำจ้ำ
จำจำ
อุ๊ยปาดเลยพี่ปาดเลยปาดเลย
นี่ไงเจอกูจังหวะนี้
กดค้างกดค้างกดค้าง
จังหวะนี้จังหวะนี้
กดค้าง
มาดิ
มึงรู้จัก มึงก็เอ้ยเอา
เฮ้ย
มาดิ
ไอ้มาดิ
มาดิ
อันนี้
มาดิ โอ้มาดิ
<chuckles>
มาดิ
เออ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 โกโก
เออ
ยิงหัวโกยิงหัว
ไม่ไม่ไม่พี่คือก็เมื่อกี้กระโดดออกก็ติดหัวนะพี่แต่เขาชุบอย่างเดียวเลยผมทำไงอะพี่
อ๋อเออ
เฮ้ยพี่พี่โก้พี่โก้
ผมไม่
เอ้ยไอวอลไอวอลใครมี
มีปืนเปล่า
มีมีมีปืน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 
ไอวอลมั่ง ไอวอลกูขอแค่ไอวอลพอ
ไอวอลมีไอวอลมีนี่อะไอวอลมีอีกนี่นี่นี่
ผมก็ไม่มีไอ้วอลเหมือนกัน
เออ
ไม่มีไอ้วอลมีไอ้วอล
ปืนปืน
โก้ขอปืนหน่อยพี่
ไม่ไม่ผมผมผมไม่ได้เล่นโกงนะพี่ฟุกก็เขาลุมผมมาทำไงอะ
อ้าว
ใครจะเอาปืนใครจะเอาเอาเอาไปพี่เอาไปเอา
เออทำไงอ่ะก็ต้องก็ต้องก็ต้องยิงแบบนั้นอยู่แล้ว
แต่แต่แต่มีติดหัวนะพี่แต่มีติดหัวนะ
ผมจะไปซ้ำอ่ะ
มีติดหัวนะ
ถูก เห็นอยู่
อืม
แต่กูบอกเลยยังไงมันก็แบบสู้ไม่ได้อยู่ดีหรอกฝั่งนู้นนะไม่ใช่ฝั่งเรานะฝั่งนู้น
<laughs>
เอาจริง เพราะว่าฝั่งเราอ่ะมันแอสซุดยังไงมันก็ชนะฝั่งไอ้เกาะมดเอ็กอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> เอามาดิ มาดิ
เฮ้ยเหมือนข้างล่างข้างล่างมาพี่ลงข้างล่างเขาลงข้างล่าง อุ๊ยหัวเม็ดหนึ่ง
ไหนวะ
ลงรถพี่ลงรถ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 
ล่างไหนวะ อ๋อลงรถนู่น
ใช่ๆๆเข้าหัวแล้วเม็ดหนึ่ง
เฮ้ย จี สิบแปดเหรอ
โอ้โฮ Desert เกิน
ชุบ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 ได้ปะ
ใครวะเนี่ย พี่ปื้ม
เฮ้ยเขากดตัวกู
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ลงรถลงรถยังไม่ตายนะ
ใช่ๆ
โอ้โห
โอ้โฮ
ไม่ได้ยิงเลย
พี่โก้
แล้วก็ จี สิบแปด
เฮ้ยไม่น็อก
เฮ้ยเขาไม่มีปืนนี่หว่าพี่ใช่เปล่า
เราเนี่ยพี่ไม่
สวยพี่
เอ้ยมันยิงแต่ตัวอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยล้มสอง
เฮ้ยเฮ้ย
เกิน
ไอ K2J มันสุดว่ะ
ข้างหลังพี่พี่โก้
นี่ไงมึงเก็บปืนด้วยมึงเก็บปืนให้เพื่อนด้วย กูรู้ว่ามึงชนะแน่นอนตัวขนาดนี้ มันเป็นเพียงแค่ร่างปลอมมึงก็มึงกลัวอะไร
อย่างเอาอะพี่โก้อย่างเอาอะ
มึงไม่ต้องกลัวมันหรอก
อุ๊ยพี่โก้
เฮ้ยเอาเออเดี๋ยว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 
พี่โก้พี่โก้ พี่โก้
ไอสัตว์ไอสัตว์
<laughs>
โกเอ้ย
เดี๋ยวไม่ลุ้นพี่เดี๋ยวไม่ลุ้นพี่โก้บอกเดี๋ยวไม่ลุ้น
ใจเย็นดิพี่เดี๋ยวไม่ตึงเดี๋ยวไม่ตึงเดี๋ยวไม่ตึงเดี๋ยวเกมไม่ตึง
เออเดี๋ยวไม่ลุ้น อ๋อมึงอ่อนให้ใช่ปะ กูแต่กูว่าเข้าใจแล้ว
ว้า
โอ้โห
วว้าวลากู
แดงเถือกนะเมื่อกี้แดงเถือกนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโห
โอ้โฮจังหวะหวุดหวิด
ตึงตึงฝั่งตรงข้ามหวั่นนะพี่ฝั่งตรงข้ามหวั่นนะ
แต่วันนี้ K2J พันยา วันนี้ครับเจอ
หวานๆเออ
K2J ตำนานขายมะหมี่ลวก
<chuckles>
ใครมามีด้วย
พี่อย่าหัวเราะตำนานผมเอ้า
พี่ฟุ๊กก็พูดไปเรื่อย <chuckles>
<laughs>
เชิงนี้เชิงนี้
ไปจ้าลงก่อนจ้าไปแล้วจ้า
เฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยโดนปุ๊บ
มา
ตั้งไอ้บอลเสร็จกระโดดงัด
พี่โก้
งัด มึงจะออกอะไร
โอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยออกไงอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไว้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้อะไรวะ โอ้
อะไรครับซ้ำศพอะไรครับคุณนึกว่าคุณเปรี้ยวนักเหรอ
ใช้อยู่ใช้อยู่
เออคุณจริงนะตังค์เหลือเก้าร้อยกูงง
ผมโดนอย่างเดียวเลยดีเซิร์ตนัดเดียวเลย
ผมมาละพี่บอกเลยว่าครั้งนี้ผมจะไม่ทำให้พวกพี่ผิดหวังเพราะว่าผมได้แล้ว
โอ้ไม่มีปืนเลยวะ
เอ็ม พี ไฟว์
ดูดิดูดิเอ้าแล้วก็โดดขึ้นทำไมเออโจ๊ะพึมแน่ โอ้ยเอ้ย
จูบ
โอ้โหเขาแคมป์บ้านเลยนะพี่ฟุกเขาแคมป์บ้านเลยนะ
โอ้ไม่มีปืนเลย
เออเออเออมันเล่นเกินไปบางทีอะไรจะแพ้เหรอหรือหรือหรือไง
ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิเอ้ยเอ้ย จุบได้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 
เฮ้ย ไอ K2J ล้มเอามันดิ
ไอ้โจโจจุบได้โจโจเอ้ย มาจ้าลากู
เชิงตึงอ่ะอินดำมันก็ทำได้
อ่า ไม่ไม่มีของเลยปะ
อุ้ยโอ้โหโดนโคบ้านแอลฝั่งนู้น
นี่ไงนี่ไง
โจโดนหัว
เฮ้ยหลังหลังโก้หลังหลัง
เจ็บ
มาดิ
แป๊บนึงทำชิคอยู่
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ยังไม่มีปืนน่ะเล่นยังไงอะไม่มีปืน
ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งอะเมื่อกี้ไม่มีปืน
เฮ้ยมันโคบว่ะมันโคบบ้านแอลว่ะทำไงดีวะ
พี่โจออกมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
มาดิ
มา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 หัวโยอะ
โอ้โห
อุ้ย เกิน
เราไม่มีตังค์กับเขาอ่ะพี่
ใช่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 
เออเราเราไม่มี
มาแล้วลากู เฮ้ยเต้นรอด้วย
ดูดิ จังหวะนี้
อุ้ยไปฟุก
<laughs> ลากู ลากู
ดูดิ
ชิวชิวชิวชิ
บักอีก
ดูดิ
ว
โอ้งั้นเดี๋ยวกูกดตัวเละ
กดเลยพี่กดเลย
กดตัวละ
เดี๋ยวผม ได้ผมได้ตังค์แล้วเนี่ยได้ตังค์มาเดี๋ยวผมโคบนะผมโคบได้นะ
เอาตึงเขาถึงตึงพี่จัดจัดเชิงตึงให้เขาหน่อย
ได้ได้ได้
ตานี้กูมีเกาะละเมื่อกี้กูไม่มีเกาะเมื่อกี้ยิงตัวกูจนแบบคือเอาง่ายๆนะ
<laughs>
เกาะกูมืดอะ
เฮ้ยผม พี่มีไอวอลป่ะพี่
ไอ้
ไม่มีเนาะ
ฮะ
บอกไม่มีพี่หมดตังค์ละ
ไม่มีเลย
ผมไปซื้อเกาะมาโอ้
มาเชิงตึงใช่ไหมตอนแรกยิงหัวดีๆตอนนี้ยิงตัวกูละอะไรครับยิงตัวกูอีกแล้ว
ขอไปหนึ่งพี่
จอดได้ปะจอดดิไอ้วอลขวาจอดลุมจอดดิจอดดิ
เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวรอเลย มันโดดใส่น่ะเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ย มันยาวก่อน
แต่มันขึ้นมามันอะ
รอรอรอผมรอลากให้
ดาวพี่ดาวดาว
ซ้ำซ้ำ สวย ดึงดึงดึงรอรอรอวงพี่เชิงตึงเราก็จัดให้เขาเลยงามงามเชิงตึง
โอเคพี่ แต่ผมไม่มีไอวอลนะ
มันอยู่ตรงไหนวะไอ้วอลนู่นเหรอ
ขวาไอ้วอลม่วงพี่ แต่พี่อามซับไปแล้วนี่
ไอวอลม่วงตัวหนึ่ง
เดครับ
ตามมาตามมาตามมา ผมปะผมขวา
เฮ้ยซ้ายเห็นปะซ้ายโล่งอ่ะ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า อุ้ย
ไอ้โก้อุ้ย
โอ้โห
ไปจ้าลากู
สวยพี่โก้
มาจ้า
มาแล้วพี่พี่ ต้องต้องรอบตัวป่ะพี่โก้รอบตัวพี่โก้สวย
หลังเข้า
มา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 สวยงูเห่าจะดงงูเห่าจะดง
สวย สวย เฮ้ยเขาเจาะเขาเจาะอยู่ อ่าไม่มีใครชุบ
เอาไม่มีใครชุบไม่มีใครชุบ
อ่า
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เออไม่มีใครชุบ
เอา
ผมคิดว่าพี่ฟุกแตกไงเมื่อกี้
เฮียอะไรวะน่ะ
ล้ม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 
สวยพี่ สวย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิงอ่ะพี่ฟุกไอวอไอวอสวยพี่สวย
ข้างหลัง สวย เอาเลยพี่
ไอโจดึงไว้โจ
พี่โจ้ใจเย็นพี่โจ้เฮ้ยอยู่ข้างในพี่
โจโจไม่ดึงไว้อ่ะ
แต่ละอย่างอุ้ย
พี่ฟุกเอาไอวอออกให้ผมเดี๋ยว
พี่ฟุก
อะไรวะ ถ้ายิงอย่างนั้นเล่นปืนกลดีกว่าไหม ไม่ต้องเล่นแล้วดีเซิร์ต ดูดิโอเกินเดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูเล่นสไนให้ด้วย
อ่า เออ
โอ้โห
ไอโก้มึงดูดิ
โอ้โห
ผมโดนอะไรก็ไม่รู้
ไอโก้มึงดูดิ
ซื้อสไนไม่ได้
อ๋อว่ะ
ได้พี่จัดไป
อย่าอย่าอย่าเป็นร่างแยกเลยนะ ไอโยเคียถ้าจะยิงอย่างนี้อ่ะอย่าอย่าเป็นจริงไอ้เหี้ย ดูดิ
โอ้โหดูดิอภิมหาปืนขวามา
ขวามาเห็นปะ
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเหมือน
ขึ้นข้างบนตัวเดียวสวยอืม
น็อกน็อกน็อกน่า เห่าเป้งนะ
ห้าวนี่ ห้าวดิซ้ำดิ
ไปจ้า หลงดงงูเห่าแน่
ห้าวห้าวเท่ คิดว่าเท่เหรอเล่นกับพวกกูอ่ะฮะ
อุ้ย
พวกกูมันคืองูเฮ้ย เอาดิฟาร์มัส
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเจ็บจัด
ไปนิดเดียว
ไม่โดนหัวเลย กดไปจ้าสวยพี่พุกสวยสวย
มึงคิดว่ากูกูเป็นใครวะฮะฮะ
ลากู
ฮะ กูไม่ไหวแล้วนะ
พี่พุกอ้อมพี่พุกหลังไอ้วอลอยลอยวอว่าฝั่งฝั่งพวกพี่อาร์ม พี่ต้องเจาะไอ้วอเพราะว่าไอ้วอเขา
อุ้ยอุ้ย
พี่ยามโดนฟรีนั่นนะพี่ยาม
ไอ้วอ
ดาวดาวพี่
ตัวนี้เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้ย
กระโดดกระโดดกระโดดจุ่มหัว
เออ
มาดิ ชิวๆขึ้นขึ้นขึ้นยับยับยับไป
เดี๋ยวพี่ทำไมผมผมบักวะ
ชิวๆ
ทำไมเงินผมบักวะพี่
บักเหมือนกันพี่
ใช่
ผมเป็น
โทษทีนะครับพวกผมมันคือร่างจริงกันทั้งหมด
โอเค ใช่ ไม่ไม่ไม่พี่พี่ฟุก
ไปแล้วเขากลับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมไม่ไหวละบอกเลยเมื่อกี้กูโดดเข้าไอ้วอลไปมึงเห็นปะ
เท่าเทียมเหมือนกันนะเราเราไม่มีโกงนะพี่ฟุกเนาะเราไม่มีโกงเนาะเท่าเทียม
ไม่มีไม่มีโกง
ใช่ใช่
เท่าเทียมนะอัดตัวนะ
ตอนแรกจะเอาอัดหัวสุดท้ายอัดตัวกันหมด
เออ กูกูเห็นไอ้ดีเซิร์ตนะกูขึ้นเลย นึกว่าปืนกล
อุ้ยเกือบดาวเกือบดาวดาวเสียเลือดนะ
อย่าให้กูต้องเล่นระเบิดด้วยอะ เห็นปะมาแล้วน่ะเห็นปะโจ ถ้ากูเล่นระเบิดนะ
เขาไม่มีตังค์กันนะพี่ น็อกน็อกหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
สวยพี่
สวย
สองสอง
น็อกสองเอ้ยน็อกสองเหลือตัวเดียวตัวเดียว
ช่วยนะพี่กับผมตัวเดียว
โทษทีว่ะ พวกกูมันมา
ฮัลโหลฮัลโหลทำไมปืนมันบั๊กวะใหม่ปะ ใหม่ไหม
อะไรพี่
มันบั๊กว่ะปืนอ่ะปืนมันมันเอออะ
ไม่เป็นเหมือนกันพี่เป็นเหมือนกัน
ใช่ปะ
ตังค์ก็ไม่มีใช่ใช่
เราไม่มีจะซื้ออะไรไม่ได้
ตอนนั้นตอนนั้น
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยชิวชิวชิว
กูมีเจ็ดร้อย
โทษโทษทีนะครับอายุผมมันร่างจริงกันทั้งหมดครับ
ชิว
เออพี่ชายพี่ดูกัน <laughs> ผมไม่มีอะไรอะพี่
<laughs> เป็นเหมือนกันนะ
จริงๆมันต้องเงินต้องต้องเงินเหลือดิ
ผม
ใช่ใช่
แต่นี่ดูดิ โอ้โห
ใช่ๆผมงัดกับใครไม่รู้อะเอ็มห้าเอ้ยสองกระบอก
เงินไม่มีอ่ะ
ก็ที่ตอนแรกว่าผมเล่น
เดียวอะ
Desert เนี่ยพี่คือไม่มีตังค์นะ แล้วก็ซื้อไอวอลไม่ได้ด้วย
อืม จนจริงว่ะโอเคโอเค
เอาดิดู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 ดิ
หวั่นนะหวั่นนะ
มา
หวั่นนะอายุหวั่นนะ สอนรามเข้าสิงอายุวันโนสุขังพลัง
สุขพลัง
เฮ้ยเขาดักพี่เขาดักทางขึ้นบันไดนะ
โอเคพี่ผมอ่ะเดิน
เฮ้ยเขานอนเขานอนเขานอนไอ้โจโจด้านหน้ามุมโจ
เอ้ย โอ้พี่บุ๊คเกือบตาย
โจเออด้านหน้าโจซ้ายมือเขานอนเขานอน โจเอ้ย
โอ้
โจ
ได้ไหมนึกว่าอยู่ไอวอลแดงคุณว่าอยู่ไอวอลแดง
พวกกูมันมาเทพมาอย่างเทพมาอย่างเทพ
ผมปิง
อายุโอเคมันไม่ไม่ได้นอนเนียน
โทษทีนะครับผมมัน
เฮ้ย
เอ้าโหเดียว
โอ้พยายามโดน
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย ตึงตึงตึง
โอ้โหโทษทีกระโดดจ้ำหัว
เจอผมดึงเชิงเจอผมดึงเชิงรอพี่ฟุกใจเย็น
เดี๋ยวนะ เอาหน่อยพี่บุ๊กเอาวะเอาวะเอาวะ
แล้วกูเล่นลูกซองอ่ะมาดิ
<laughs>
มันจะไปไปไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาชุบเหรอ
ใช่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 
มาดิจังหวะนี้
ต่อหัวพี่ต่อหัวโดดกระโดด
ไอ้ไอ้ไอ้ดับเอาอีกแล้วโอ๊ย
ไม่จอดเลยวะจอดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรโทษทีมือไวไปหน่อย
เอาพี่เอา พี่ระวังพี่ระวัง เป้ง
อุ้ยจะตายแล้วพี่ฟุกจะตายแล้ว
ใครนอนแล้วโอ้
พี่ฟุกชุบแม่ว่าชุบพี่ฟุกถอยมาชุบพี่ฟุกพี่ฟุกเอาตั้งพันยาเอาพันยาเอาพันยาลากู
เอาเยี่ยกูซ้ำเพื่อน ลากูเฮ้ย
เฮ้ยเอามา สวย
อยู่นะ ไปเลยพี่พี่ไปเลย
หนึ่งสองปั๊บ
<chuckles> อันนี้มองไม่ทำอะไรเลยอุ้ย
วะ อายุแน่นอนนี่อายุแน่นอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ร่างทรงมึงเสนอไปตัวจริงแล้วมึง ไอโก้กูเชื่อใจมึง การอัดตัวไม่ใช่เรื่องยาก
อุ้ยเอาพี่โคตรปิงอ่ะพี่
เฮ้ย <chuckles> พี่โก้ปิงเหรอ
ปิงพี่ปิง
กูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ตั้งไอวอลนะพี่
แอนิมอล
เอาดิ <chuckles>
ผมผมไม่ไหวจริงๆ
โอ๊ยไม่มีปืนนี้
เอาเอาเอาปืนไหนพี่
โอ้โหเอาตั้งเจ็ดร้อย
มา
เออ
จังหวะนี้กูจะไม่แพ้ เพื่อหมู่บ้านโคโนฮะ
<laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
พวกแสงอุสา
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยซ้ายขวา
ข้างบนนี้มีเปล่าวะ
เราเราต้องเกาะกลุ่มกันไอโก้มึง
ไปก่อนแล้ว
เชื่อกูดิ มึงระวังนะ อายุมใช้เนตรนะมึง
อุ้ยโดด
นี่ไงสามตัว ข้างหน้าเรา
อุ้ยอุ้ยผมเอ๋ออะไรเนี่ยเมาส์เอ๋ออะไรอ่ะ เขาเอาผมพี่เขาเอาผม
เจ็บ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 ตายจะตายจะตาย
อุ้ย
สวยสวยพี่ปุ๊กซ้ำ
<laughs> โทษที
ขอปืนขอปืนขอปืนโอ้โหไม่มี
โก้
ช่วยพี่อาร์มช่วยพี่อาร์มช่วยพี่อาร์ม
พร้อม
ช่วยผมหน่อย
ผมดาวพี่
กูเล่นเออเนี่ย
มาดิ
เออเลยคนเอ๋อ
ลวงลวงลวง
โทษทีแตกเฮ้ยหลังเข้า
โจ้หลังโจ้หลังไอ้โจ้
หน้าผมตัวหนึ่งพี่
ไอเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละมันเสิร์ฟอายุตัวจริง
โอ้โหอ้อ ไอคิวอยู่อะ
โอ้โห
สองตัว
สวยพี่
เฮ้ยโทษทีโดนหัวนะอืม
โอ้โดนโดนนิดเดียว
พี่ปุ๊กซ้ำเลย
ไปเองหัวหลุด
อีกตัวอยู่ไหนพี่โก้
ตัวเดียว
หน้าผมหน้าผม
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มาเลยครับ
หลังกล้อง
โอ้
มาดิ
ตาย
กดค้างอ่ะอุ้ยเต็มหัวเนี่ย
มาดิ
เต็ม
ปิงนะปิงนะ
เอ้า เอ้างงนะงงนะ
ปิงนะตัดสินไว้ตัดสินตัดสิน
<chuckles>
จัดจัดจัดพี่ฟุก
ตึงตึงตึง
จัดจัดจัด
โอ้โหไม่พื้ไม่ไม่พอ
อุ้ย
เอ่อ
โอ้โหผมไปซื้อเกาะสามหมดเลย
เอาอะไรพี่เอาอะไรปะ
เอ่อ
เอาเอาเอาอะไรดีนะเอา
ตัดสินใช่ปะ
มี เอ็ม พี ไหมพี่ เอ็ม พี ห้า ป่ะ
เออ
อ่ะ
ได้ไหมได้ไหมซื้อได้ไหมเฮ้ยลูกซองเดี๋ยว
ใช่
อ่ะอ่ะ
เอานะลูกซอง
อันนี้คือแมตช์ตัดสินถูกไหม
ได้อันเดียว
ครับ
ใช่ใช่
แล้วคิดว่าไออินดาร์ฟมันจะควักระเบิดออกมาไหม
<laughs> จัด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 
<laughs> จังหวะนี้มือระเบิด
ฟุกระเบิดขวดจัดไป
เบื่อ แค้นแค้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุมเชิงคุม
แล้วบ้านเขามี
<coughs>
คุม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 เชิงไว้ก่อน
แล้วผมมีงานอะไรเนี่ยตุ้งตุ้งตุ้งเลยเนี่ย โอ้โห
<laughs>
ขึ้นเลยมั้งน่ะ
ลากูลากู
ผมเห็นแล้วหนึ่งเฮ้ยระเบิดเหมือนกันกูว่าแล้ว
อ่าเขารู้ดักทางอายุเคเบิร์กเน่พี่ฟุกรู้
ไอ้เย้ย เนตเนตเนต
โอ้น่ากลัวว่ะระเบิดอ่ะวู้
อุ้ยแหลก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 
แต่โทษทีนะครับมือมือระเบิดอย่างผมอ่ะมัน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 ไม่แพ้ใครง่ายอยู่แล้ว คุณมันแค่
ว้า ว
คุณมันแค่มือระเบิดปลอม
ระเบิด โอ้
ต้องดันปะ
ค่อยๆค่อย
ไปแล้ว จ้า เนียนเข้าไปเนียนเข้าไ
โจโจหน้ากูโจ
เขาเข้าในไปแล้วเขาเข้าไปในหมดแล้ว
ป
เกินไปเปล่าระเบิดอ่ะ
อ้าวโทษทีนะโทษ
เอ้า
สามสามพี่ฟุกเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำ
ทีนะเก่งกว่านะ
เอาดาวอีกแล้ว เอ้า
โจโจอ้อมประกบเลยเดี๋ยวด้านหน้า
ดาว
พี่ฟุกเหลือด้านหน้าไอ้วอลเนี่ย
โทษทีนะเก่งเก่งเก่งระเบิดกว่านะงงนะอืม
เนี่ยพี่ปื้มอยู่ในวอล พี่ปื้มอยู่ในวอล
พี่พี่ไปเลยเดี๋ยวผม save อันนี้ให้
จะตายจะตายตัวนี้ตาย
เดี๋ยวผม save ระเบิดให้
ตาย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 ตัวเดียวตัวเดียว ไอ้วอลพี่ปื้มพี่ปื้ม
เจ็บเจ็บ เจ็บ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 
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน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 กูขอปิดกูขอปิดกูขอปิด
ไอ้วอลลูกนั้นลูกกลาง
ไอ้
นี่เขาปิดเขาปิดตัวเองไปแล้วน่ะ
เฮ้ยกูขอปิดกูขอปิด
ระเบิดเขาระเบิดยัดเขาระเบิดยัดเขาระเบิดยัด
กูขอปิดอายุ ไอ้เหี้ยกูจะตายระเบิดิ
มาด
โอ้ คือง่ายเกินว่ะ โทษทีนะ พี่แอดสุด
ชิวๆแบบฮอกไกโด
คือโทษทีนะครับถ้าเล่นระเบิดไม่ช่ำอย่าเล่นดีกว่าครับ
คือแบบเขาอ่านเขาก็จับทางเราถูกพอดีนะแต่แบบเขาจับทางเราถูกแต่เขาใช้
เออก็บอกแล้ว
ใช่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 
แก้เราไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ มือระเบิดแห่งพี
ชิวๆ
เอสครับ โทษทีนะครับมัน
เอซุมันโนหนึ่งจริงๆเหรอพี่โอ้โหสิบเก้าคิว
โอ้โหดู ดูห้า
<laughs>
โอ้โห
คิว ไม่ทำอะไรเลย
อากู
ไอ้ซุดมันมันวินอยู่แล้วอ่ะเออ เบื่อว่ะเบื่อ
มันจัดชิวๆแล้วกันนะครับ
เบื่อเบื่อความชนะว่ะอยากแพ้บ้างว่ะ
จริง
เย่
มา